เราสองคนจะรักกันตลอดไป
ทั้งสองคนจูบเพื่อแสดงความรัก ขอให้ทั้งสองคนรักกันนานๆนะ
เฮ้ย ไปถูที่อื่นไป ไม่เห็นหรอคนนั่งอยู่อะ
แล้วทำไมเธอไม่ช่วยงานบ้านบ้างอะวันๆเอาแต่นั่งนั่งนอนนอนอยู่นั่นแหละ
เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวนะ เธอเป็นผู้หญิงมีหน้าที่ทำงานบ้านก็ทำไปดิจะบ่นทำไมวะ
แต่เราทำคนเดียวนะนิ้ง ไม่เห็นใจเราบ้างหรอ
ก็ต้องทำใจ เกิดเป็นผู้หญิงก็เหนื่อยหน่อยนะ
เธอนี่มันโคตรเห็นแก่ตัวเลยว่ะ
งั้นเธอไปหาเงินนอกบ้านไหมอะเดี๋ยวงานบ้านก็ทำเอง
สองคนทำอะไรอยู่จ๊ะ ตายอีบาสทำไมมึงโซมขนาดนี้เนี่ย
มึงไม่ต้องมายุ่ง นี่มันเรื่องของครอบครัวกู
เอ้า อีนี่ กูเพื่อนมึงนะ
เป็นไรอะ
เขาอยู่ของเปรี้ยวอะ
หรือว่าเธอท้อง
จริงด้วย พวกมึงสองคนมีอะไรกันล่าสุดตอนไหน
2 เดือนที่แล้วนะ แต่เมื่อวานก็มีอยู่
ท้องชัวร์ว่าใช่
บ้าน่ะ ไม่ท้องหรอกมั้ง
เธอ ทำไมผมร่วงเยอะแบบนี้อ่ะ
ทำยังไงดีอะ
คงเป็นเพราะเธอท้องแหละมั้ง ฮอร์โมนในร่างกายเลยแปรปรวนอ่ะ
ทำไมมันทรมานอย่างเงี้ยรู้อย่างงี้ไม่น่ามีลูกเลย
โอ้ ไม่ทันแล้วไหมอ่ะ เธอต้องอดทนนะ เพื่อลูกของเรา เป็นไรหรือเปล่าเธอ
เหม็นน่ะฉันเหม็นเธออะเธอออกไปไกลดิ
เขาเพิ่งอาบน้ำมานะ
กูบอกให้ออกไปไงออกไปดิ โอ๊ย โอ๊ย จะเตะทำไมเนี่ยเจ็บ
โอ้เธอ ลูกไม่ได้ตั้งใจ
ใครสั่งให้พูดเนี่ยเหม็นขี้หน้าออกไปดิ
พวกแกทำอะไรกันอะ
โอ๊ย กูทนไม่ไหวแล้ว กูให้มันทดลองแต่ไม่คิดว่ามันจะอินเกินเบอร์ขนาดนี้
นี่จริง นี่ แล้วทีนี้มึงเข้าใจความรู้สึกของผู้หญิงยังอีบาส
ตบอะไรปวดฟันเลย
มึงเล่นเกินเบอร์อ่ะมึงเข้าใจยังอ่ะ
เฮ้ย
ไอเรื่องงานบ้านอ่ะกูทำให้ได้นะแต่มึงเองอ่ะก็ต้องมีจิตสำนึกช่วยกันทำบ้างไหมไม่ใช่ปล่อยให้ผู้หญิงอย่างกูทำอย่างเดียว ถ้างั้นมึงก็ไปคบแม่บ้านเถอะเดี๋ยวกูเป็นเมียเลย
โอ้โหเขารู้แล้วว่าตัวเองรู้สึกไงอะ
ส่วนเรื่องมีลูกถ้าคุณอยากมีอ่ะคุณก็ต้องเข้าใจความรู้สึกของผู้หญิงก่อนไม่ใช่ที่อยากจะมีก็มีมันไม่ใช่แค่9 เดือนแต่ว่าฉันต้องเสียสละเวลาทั้งชีวิตเพื่อดูแลคุณแล้วก็ลูก ขนาดงานบ้านคุณก็ขี้เกียจทำและนี่ถ้าฉันมีลูกคุณก็คงไม่ช่วยฉันเลี้ยงหรอก
ครับเขาสำนึกแล้วตัวเองให้อภัยเขานะ ต่อไปเนี่ยตัวเองให้ใช้ทำอะไรเนี่ยเขาทำทุกอย่างเลย
คิดได้ก็ดี
เฮ้ยฉันละเหนื่อยใจ พวกแกนี่เล่นอะไรไม่เข้าท่า
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ